สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmalone และพบกับผมโอมครับ วันนี้โอมจะมาวิเคราะห์คู่ของ Teofimo Lopez vs กับ Ortiz ครับ ซึ่งเป็นคู่ที่โอมตกใจมากๆหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ เฮ้ยอันเจ้าโลเปสเนี่ยบอกไปแล้วว่าจะแขวนนวมนะทุกคนแล้วก็ไม่คิดว่าจะกลับมาต่อยมวยอีก จู่ๆก็มีไฟต์ขึ้นชกเฉยเลย แล้วก็เป็นไฟต์ชิงแชมป์ด้วยนะฮะก็งง งงเป็นไก่ตาแตกเลยและที่สำคัญคือโอมไม่ทราบข่าวเลยนะว่าเขาจะต่อยกัน ก็คือต่อยกันวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ เวลา 9 โมงเช้าบ้านเราก็คือ อยู่ราวๆประมาณวันที่ 9 ช่วงเช้าเลยก็เปิดช่อง PPTV 36 ดูได้เลยทุกคนอันนี้คือดึงสัญญาณถ่ายทอดสดมาโดยตรงก็คือโคตรดีนะครับสำหรับ PPTV นี่คือขอกราบคารวะขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็ Teofimo เนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าเป็นมวยหมัดหนักนะฮะแล้วก็เอาชนะโรมาเชนโกไปได้นะฮะรอบนี้มาเจอชิงแชมป์กับ Ortiz เนี่ยซึ่งชิง WBO รุ่นพิกัด 140 ปอนด์ทุกคนถูกต้องไหมวะ WBO เดี๋ยวผมเปิดดูแป๊บหนึ่งนะฮะไม่ใช่อะไรคืองงคือเดี๋ยว 135 เดี๋ยว 140 งงมากนะครับรุ่นเวลเตอร์เวท WBO ถูกต้องครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลของ Teofimo กันก่อนนะครับ Teofimo เนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าเป็นมวยหมัดหนักนะ แล้วก็เอาชนะวิสลีย์โลมาเชนโกมาได้ด้วยนะฮะเอาชนะแบบขาดลอยเลยนะครับส่วนสูงอยู่ที่ 173 เซนนะครับช่วงชกอยู่ที่ 174 เซนเป็นมวยออร์โธดอกครับถนัดขวา น่าสนใจนะครับชกมาทั้งหมด 20 ครั้งแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือแพ้ให้กับแคมบอโซครับทุกคนแล้วก็นอกนั้นฟาดคู่ต่อสู้เรียบหมดเลยน็อกไปได้มากถึง 13 ไฟต์ด้วยกันครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับนั่นเท่ากับว่าหมัดกับ power ของ Teofimo เนี่ยไว้ใจได้ครับว่าเป็นมวยชกเนี่ยหมัดดีหมัดหนักแน่นอนนะครับเป็นนักเต้นที่ชกมวยได้นิดหน่อย คนนี้เป็นอะไรไม่รู้ชอบเต้นเป็นพิเศษเลยนะครับเป็นนักชกอารมณ์ดีอีกหนึ่งคนแต่บางไฟก็หัวร้อนบ่อยๆนะครับ Teofimo นะก็ถือว่าเป็นนักชกที่หน้าตาดีนะครับหล่อเหลาเลยแล้วก็มี FC เยอะเลยต่อยมวยค่อนข้างสนุกนะครับเดี๋ยวไปดูกันทางฝั่งของ Ortiz กันบ้างครับ Ortiz ก็เป็นนักชกดีกรีร้อนแรงเหมือนกันที่เพิ่งก้าวขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับไฟชกอาจจะไม่มากแล้วก็อาจจะไม่ได้สวยมากแต่ว่าก็ทำฝีมือได้ดีนะฮะเขามีส่วนสูงอยู่ที่ 173 เซนครับนะครับว่าปากหัวตัวเท่าเลยแต่ว่า Ortiz เนี่ยมีช่วงชกที่มากกว่า 1 เซนนะครับอยู่ที่ 175 เซนครับ Ortiz เนี่ยชกมาทั้งหมด 19 ไฟท์ทุกคนแพ้เพียงแค่ 1 ไฟท์เท่านั้นแล้วก็เสมอ 1 ไฟท์ครับแล้วก็เอาชนะไปได้ทั้งหมดเนี่ย 17 ไฟท์ด้วยกันนะครับ KO คู่ต่อสู้ไปทั้งหมดเพียงแค่ 8 ครั้งเท่านั้นครับถ้ามองจากสถิติโดยรวมเนี่ยเราจะเห็นว่า ทีโอฟิโมเนี่ยได้เปรียบเรื่องพลังหมัดมากกว่าแน่นอนเพราะว่าน็อกคู่ต่อสู้มาเยอะกว่านะครับแล้วก็ผ่านตัวแข็งๆมาเนี่ยผมมั่นใจว่าผ่านมาเยอะกว่าแล้วก็ทีโอฟิโมเนี่ยการันตีด้วยผลงานการเอาชนะโลมาเชนโกครับส่วนออติสเนี่ยการันตีด้วยผลงานแพ้โลมาเชนโกแบบยับเหมือนกันนะครับนั่นเท่ากับว่าทีโอฟิโมเนี่ยยังไงสเกลพลังสเกล ฝีมือประสบการณ์เนี่ยมากกว่าออติสแน่นอนครับผมและถ้ามาเจอกันเนี่ยถ้าซ้อมกันมาแบบฟิตฟิตเปี้ยๆ 100% ทั้งคู่ผมก็มองว่ายังไง โลเปก็มีโอกาสเอาชนะออติสไปได้มากกว่าครับด้วย ศักยภาพฝีมือพลังหมัดนะฮะไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับสำหรับโลเปสก็ลองดูนะครับว่าไฟนี้ถ้าโลเปสคุมสติอารมณ์สติปัญญาตัวเองดีๆเนี่ยวางแผนมาแบบเนียนๆเนี่ย ออติสน่าจะสู้ไม่ได้ทุกประตูครับทุกคนไม่ได้ห่างกันไกลอยู่นะครับเหมือนเอามวยรองนะครับไม่ได้มวยที่เหนือกว่านะครับรองตัวเองเนี่ยมาต่อยนะครับนั่นเท่ากับว่า โลเปสมีโอกาสที่เอาชนะออติสเนี่ยได้มากกว่าอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่สไตล์การชกของทั้งคู่ดีกว่า โลเปสเนี่ยจะเป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะยืนปักหลักในการต่อยมากกว่าไม่ค่อยเดินบุ่มบ่ามเข้าหาแล้วก็ไม่ถอยมากจนเกินไปนะครับเรียกได้ว่าคือยืนกลางๆเวทีเลยนะครับไม่ค่อยหลบไม่ค่อยถอยให้คู่ต่อสู้เท่าไหร่ส่วนออติสเนี่ยมีจังหวะมีโอกาสหลักเหลี่ยมในการถอยเนี่ยที่เยอะกว่าแต่ก็สามารถเข้าไปบุกทำลายจังหวะได้เสมอเหมือนกันนะครับออติสนี่เป็นมวยโต้ในช่วงกลางถึงท้ายมากกว่าแต่ต้นเนี่ยอาจจะจัดไม่เท่าโลเปสนะครับโลเปสนี่เป็นมวยต้นแรงดีเลยแล้วก็เป็นมวยที่ต่อยยืนระยะได้ค่อนข้างที่จะดีแรงไม่ค่อยหมดเท่าไหร่แต่แรงอาจจะหมดในช่วงท้ายๆช่วงประมาณ10 11 12ตรงนี้ก็รอวัดว่าออติสเนี่ยอาจจะพิชิตได้ในช่วงนั้นหรือเปล่าไม่แน่เหมือนกันแต่ถ้าออติสรับมากๆก็อาจจะเกิดอาการเจ็บสะสมได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าหมัดโลเปสเนี่ยซ้ายนับขวาน็อกเหมือนกันนะหมัดค่อนข้างหนักเลยถ้าโดนจริงๆแรงๆจังๆเนี่ยสักช็อตหนึ่งก็อาจจะร่วงได้นะครับแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าคู่นี้จะไม่น็อกกันเพราะว่ามันทันกันนะครับด้วยสไตล์การชกของทั้งคู่เนี่ยมีลีลาค่อนข้างดีเหมือนกันเลยแล้วก็ออติสเนี่ยก็เป็นมวยที่ระมัดระวังตัวเองได้ค่อนข้างดีเหมือนกันไฟนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่น็อกนะครับทุกคนอาจจะได้เห็นเกมรุกเกมรับกันแบบสนุกสนานดูเพลินๆเนียนๆตาน่าจะต่อยกันเยอะกว่าคู่ของสตีเวนสันแน่นอนครับเพราะว่าโลเปสนี่เป็นมวยที่ออกหมัดได้เรื่อยๆนะครับชอบออกหมัดตลอดเวลาเน้นทำคะแนนเรื่อยๆนะครับโลเปสมีอีกหนึ่งจุดที่ ทำได้ดี มากกว่าออติสเรื่องหนึ่งก็คือการล้วงลำตัวครับเป็นหมัด เย็บลำตัวยาวๆนะฮะออกซ้ายนำไปที่ลำตัวก่อนแล้วก็สลับขึ้นบนด้วยขวานะฮะอันนี้คือโลเปสเนี่ยจะทำได้ดีเสมอและหมัดล้วงลำตัวเนี่ยเรียกคะแนนได้ตลอดนะครับเพราะว่าต่อยค่อนข้างแม่นแล้วก็หวังผลได้ส่วนฮุกขวากับ สลับกับบนกับอัปเปอร์คัตขวาเนี่ย เป็นหมัดที่อันตรายสำหรับ Teofimo Lopez มากๆครับเรื่องนี้ออติสต้องระวังฮะว่าจะสกัดกั้นหมัดแบบนี้อย่างไรได้บ้างนะครับแต่ออติสเนี่ยถามว่ามีหมัดเด็ดไหมมีฮะ cross ขวาสั้นๆกับ cross ซ้ายฮะนี้ออติสทำได้ดีเนี่ยฮะก็ผมก็ยังมองว่าถ้าระยะประชิดเนี่ย ดีพอๆกันแต่ถ้าระยะไกลเนี่ย โลเปสได้เปรียบครับ ตรงนี้คือมองได้เลยว่าโลเปสได้เปรียบระยะแรงระยะไกลแน่นอนแม้ว่าช่วงชกจะเสียเปรียบ1เส้นก็ตามแต่การมุดเข้ามาต่อยของออติสเนี่ยไอ้เรื่องนี้น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าออติสเนี่ยเป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะใช้ footwork ในความเร็วในการมุดเข้ามาต่อยระยะกลางถึงระยะประชิดได้เนี่ยฮะไอ้ตรงเนี้ยเราก็ต้องระวังหัวเคกันอีกและอีกเรื่องนึงก็คือก็ต้องระวังในส่วนของ หมัด cross สั้นๆของออติสครับที่เป็นมวยที่พิชิตหมัด cross ได้ดีนะครับถ้าเข้าระยะประชิดล็อกแขนกันแล้วเนี่ยออติสมี cross สั้นๆที่ทำได้ดีกว่าที่จะฮุกขึ้นหน้าหรือลำตัวของโลเปสเนี่ยเร็วกว่านะครับอันนี้ก็รอดูนะครับว่าออติสจะเดินเกมเบียดโลเปสแบบชิดๆได้หรือเปล่าแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะยากครับเพราะว่าด้วยพลังหมัดของโลเปสเนี่ยน่าจะทำให้ออติสเนี่ยต้องย่อระยะออกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเข้าไปตั้งรับใหม่นะฮะน่าจะเป็นประมาณนี้มากกว่าเกมน่าจะเป็นเกมชิงเหลี่ยมกันในระดับหนึ่งช่วงตั้งแต่1ถึง5น่าจะกะเกณฑ์กะระยะกันเพราะทั้งคู่ไม่เคยเจอกันแต่พอมาขึ้นที่ยก6ยก7ยก8เนี่ยอาจจะเปิดเกมใส่กันนัวละนะครับมั่นใจว่าโลเปสน่าจะอัดหนักๆเข้าไปนะครับคู่นี้อาจจะไม่ถึงน็อกแต่อาจจะมีนับนะฮะนับน่าจะได้ในฝั่งของทีโอฟิโมมากกว่าที่อาจจะได้นับออติสก็ต้องรอดูกันนะครับว่าออติสเนี่ยจะเข้าหลวมแค่ไหนถ้าเข้าหลวมเนี่ยผมมั่นใจว่าเจอหมัดของทีโอฟิโมเนี่ยอาจจะลงไปนับได้แต่อาจจะไม่น็อกนะฮะทุกคน พอเข้าสู่ช่วงเกมท้ายๆยก 10 11 12 อันนี้อาจจะเป็นในฝั่งของออติสตีตื้นทำคะแนนละทีโอฟิโมน่าจะหลบละน่าจะหลบใช้ footwork ใช้จังหวะใช้เหลี่ยมนะรอให้มันครบเป็นยกๆไปแล้วก็หวังที่เอาชนะคะแนนเพราะว่าต้นๆน่าจะทำได้ดีกว่าก็ลองดูนะครับว่าจุดตัดของคู่นี้ก็คือการสตาร์ทช่วงต้นใครสตาร์ทต้นได้ดีกว่าปลายก็สบายครับแต่ถ้าใครสตาร์ทต้นได้ไม่ดีปลายก็ต้องเร่งเก็บคะแนนหน่อยก็มั่นใจนะครับว่าทีโอฟิโมน่าจะทำช่วงต้น 1-7 เนี่ยทำได้ดีกว่าอยู่ละแล้วก็ออติสน่าจะเป็นฝ่ายในส่วนของบุกช่วงท้ายๆไป เนี่ยครับเกมน่าจะสลับเปลี่ยนแบบนี้แต่ก็ต้องดูรูปเกมโดยรวมนะครับว่าจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะไม่เกินไปมากกว่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูกันที่ว่าออติสเนี่ย แกร่งมาแค่ไหนแล้วก็ทีโอฟิโมเนี่ยฟิตซ้อมมาดีมากพอไหมเนี่ยครับที่จะรับมือกับออติสก็ เรื่องนี้เราไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เห็นว่าเขาไปซ้อมยังไงอะไรยังไงแต่ก็เท่าที่ดูมาตลอดก็ออติส เขาก็มีการซ้อมที่ดีนะครับส่วนทีโอฟิโมเนี่ยก็ซ้อมด้วยเต้นด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นนักมวยหรือเป็นนักเต้นนะ <laughs> แต่ถามว่าโอมชอบไหมชอบทั้งคู่ครับ คู่นี้ก็คือสนุกแน่นอนถามว่าเชียร์ใครโอมเชียร์ทีโอฟิโมครับเพราะว่าชอบสไตล์การชกของพี่แกนะครับ ก็ไฟต์นี้ถ้าให้ฟันธงใครชนะโอมก็มั่นใจว่าออติสน่าจะเป็นฝ่ายแพ้นะครับน่าจะสู้ทีโอฟิโมไม่ได้ด้วยพลังหมัดที่ค่อนข้างแตกต่างกันเกิน แล้วก็ทักษะเชิงชกเนี่ยทีโอฟิโมยังเหนือกว่านะฮะก็มั่นใจครับว่าไฟต์นี้ยังเอาชนะได้อยู่นะครับสำหรับวันนี้โอมขออนุญาตลงคลิปเลยละกันนะครับเพราะว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้ตัดแล้วเพราะว่าถ้าตัดนี่ลงไม่ทันให้ทุกคนได้ดูแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ